ดูดวงชาวราศีเมษ ดวงชะตาของชาวราศีเมษ เจอของจริงแล้ว เวลานี้ปิดประตูเข้าบ้าน หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงไว้ก่อน นะครับ นางมาแน่ นางคือนางฟ้าแม่ทูนหัว นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นางสวรรค์ชั้นฟ้า เข้ามาปกปักคุ้มครองรักษา เข้ามาปราบศัตรูหมู่มาร นะครับผม เวลาค่ำ นะครับ เวลาโพเพ พระอาทิตย์ดับอัสดง รีบเข้าบ้าน นะครับผม ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งรื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ถึงเวลามีความสุขจริง แต่ว่าต้องควรที่จะหลบหลีกเข้าบ้านก่อนนะครับ เพราะเรื่องบางอย่างมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เรื่องราวต่างๆ จะพูดอะไรไป มันก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่า แต่ว่ามันบ่งบอกถึงลม ลมพัดมาทำให้อะไรบางอย่างเปลี่ยนไป นะครับผมอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหาร นะครับผมศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้น นะครับของจริงไม่พูดของพูดไม่จริง รีบหลบปิดประตูเข้าบ้าน ท่านจะได้พบเพื่อนเก่าเข้ามาพูดคุยเข้ามาเจรจาต่อรอง นะครับผมเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบถึงเรื่องราวต่างๆ ถึงเพื่อนฝูงทั้งหลาย นะครับผมการที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง นะครับผมรายได้ของท่านสูง สูงเป็นพิเศษนะครับผมท่านจะได้ปลดหนี้ปลดสินอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค ยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย มีดปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้น การชิงไหวชิงพริบ การใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การปกปิดซ่อนเร้นวงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณี ชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาไล่ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ล้ำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวัง ตกตำแหน่งสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่ นะครับผม นางนำพาซึ่งถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล แต่ว่าปีศาจก็ตามมาติดมาด้วย นะครับ เวลาพระอาทิตย์ดับอัสดงรีบเข้าบ้านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง นะครับ ท่านส่งมอบดวงชะตา ท่านจะได้ค้นพบได้เจอโอกาสทอง ได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมาย ในหัวมีแต่เมฆบอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีให้หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมีดปักตรงกลางใจ กระวนกระวายกระสับกระส่ายให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง การที่ท่านมุ่งตรงไปเจอเรื่องราวต่างๆอุปสรรคต่างๆขวางหน้าให้ท่านเดินอ้อมไปอย่าปะทะเพราะดวงชะตามันตกตำแหน่ง The Tower ฟ้าผ่าลงมาตรงกลางใจ จะเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานได้กับใครบางคนที่ทำให้ท่านเจ็บปวดเจ็บแสบ ดวงชะตาตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้าจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดแต่จิตใจของท่านยังเป็นรอง ไม่อยากพร้อมที่จะปะทะจะไฟกับใคร ครับผมเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาลุมเล้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเข้ามาอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีอยู่กับมันให้ได้ครับ ราชสีห์มานอนซบตักด้วยบุญกุศลวาสนาแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเอมเมอรัลด์ นะครับผมมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จนกน้อยจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน ครับกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ โอกาสการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง อัศวินถือดาบประหารศัตรูหมู่มารมันเกิดความตึงเครียด เอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ได้เสมอไปท่านอยู่ให้เป็นท่านอยู่แบบเงียบๆไม่ต้องไปปะทะกับใครอยู่ของเรา นะครับหลบหลีกซ่อนเร้นอยู่แบบคนมีความสุขดีกว่าไปปะทะให้เกิดความทุกข์ นะครับอยู่เงียบๆเหมือนกับผู้แพ้แต่กลับกลายเป็นผู้ชนะ ดวงชะตาตกตำแหน่งม้าพยองคือการที่จะชนะเนี่ยมันต้องชนะคือชนะจิตใจของตัวเอง การชนะจิตใจคนคนอื่นไม่ใช่คนเก่งเลยนะครับชนะไปก็เท่านั้นแต่ชนะจิตใจตัวเองนั้นยิ่งใหญ่ยิ่งนักเพราะว่าท่านสามารถข่มใจตัวเองไม่ให้ปะทะกับใครได้ใครจะเป็นยังไงจะเป็นบ้าเป็นบอยังไงอย่าไปสนใจเพราะว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเจ็ดไม้เท้าบ่งบอกถึงการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจนท่านได้เป็นที่หนึ่ง เบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ นะผมไม่มีสิทธิ์เลือกต้องรวยเดี๋ยวนี้ต้องปังเดี๋ยวนี้ต้องประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้ นับดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาเอาจริงเอาจังต้องตัดสินใจเลือกใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิต การปฏิบัติดอยการนี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภ ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งความประสมเร็จชะตาชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับใครบางคนเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแต่คนคนนั้นเขาเข้ามานะครับก็มีอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีบ้านคุณควรที่จะต้องอยู่ให้เป็นนะครับคนละครึ่งทางในเมื่อดวงชะตายังมีการหวังพึ่งผลประโยชน์ซึ่งกันและกันก็อยู่กันคนละครึ่งทาง นะผมการปฏิบัติดอยการลีเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่พระราชานั่งบนบัลลังก์ถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นะผมโอกาสเดอะซันบังเกิดปักธงโล รวยเลยรวย ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วท่านตกตำแหน่งซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อรถนะครับซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านต้องการดวงชะตาตกตำแหน่งเดอะซันเมื่อแสงสว่างมา ถ้าแสงสว่างยังไม่มายังไม่ถึงเวลาครับท่าน เพราะฉะนั้นการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เพราะฉะนั้นการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ เพราะว่าเหรียญใหญ่รอท่านอยู่ เหรียญใหญ่ก็คือแจ็คพอตรางวัลใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้าน นับทรัพย์สินเงินทอง จะส่งผลให้ท่านเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์ โอกาสดีโอกาสการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมการที่ท่านมองการไกลถึงอนาคตการที่ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมันส่งมอบด้วยบุญบารมีวาสนา ถ้วยทองส่งมอบถึงดวงชะตาโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล เรื่องราวต่างๆเข้ามาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งพระราชาถือเหรียญแปลว่าดวงชะตาแบบนี้รวยครับ นะครับท่านจะได้นั่งบนบัลลังก์และถือถ้วยทองก็แปลว่ามีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เขาเรียกว่าดวงดวงเสือนอนกิน แปลว่าสุขสบายดวงแบบนี้เขาเรียกสบายตอนแก่ นะผมปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทราก็มาสู่ตัวท่านแล้ว เตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีเข้ามานะครับการปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะเข้ามาดวงชะตาตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสตกตำแหน่งสิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชู The Magician เข้ามาแล้วครับ เพราะนั้นอยู่ให้เป็นนะครับดวงชะตาชาวราศีเมษถ้าอยู่เป็นสุขสบายครับถ้าอยู่ไม่เป็นลำบากมีแต่เรื่องเข้ามาวุ่นวายไปหมด นะครับ ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้นะครับผมครับรับฟังดูดวงต่อกันยาวๆครับ
สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวราศีเมษกันบ้างนะครับ ดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือน ลักษณะและนิสัยใจคอของชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญกระตือรือร้น และมีพลังงานสูงพวกเขามักเป็นผู้นำ โดยธรรมชาติมีความมั่นใจในตัวเองสูง และชอบความท้าทายใหม่ๆ ชาวเมษมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีความกระตือรือร้นที่จะเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ และมักจะเป็นคนแรกที่ก้าวออกไปเผชิญกับความเสี่ยง ในขณะเดียวกันชาวเมษก็อาจมีลักษณะใจร้อนหุนหันพลันแล่น และมีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงง่าย พวกเขาอาจตัดสินใจเร็วเกินไปโดยไม่คิดถึงผลกระทบระยะยาวแต่ก็มีความจริงใจ ตรงไปตรงมา และมีความซื่อสัตย์สูงชาวเมษมักจะเป็นเพื่อนที่ดีและเป็นคู่ชีวิตที่น่าตื่นเต้น ในเดือนนี้ชาวราศีเมษจะพบกับพลังงานที่เข้มข้นและโอกาสมากมายดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีเมษจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ส่งผลให้ชาวเมษมีพลังและแรงบันดาลใจมากขึ้นในการทำสิ่งต่างๆอย่างไรก็ตามดาวพฤหัสบดีจะสร้างแรงกดดันบางอย่างทำให้ต้องระมัดระวังในการควบคุมอารมณ์ และการตัดสินใจ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการริเริ่มโครงการใหม่ๆ หรือนำเสนอไอเดียสร้างสรรค์ในที่ทำงานพลังงานและความกระตือรือร้นของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ต่อเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นนี้กลายเป็นความใจร้อนหรือการตัดสินใจที่ผลีผลาม โอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือรับผิดชอบงานที่ท้าทายมากขึ้นอาจเข้ามาแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจการทำงานเป็นทีมและการสื่อสารที่ชัดเจน จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในเดือนนี้ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้อาจมีโอกาสที่น่าสนใจเข้ามาควรใช้ความมั่นใจ และความกล้าแสดงออกของคุณให้เป็นประโยชน์ ในการสัมภาษณ์งานหรือการนำเสนอตัวเอง ในแง่ของการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความระมัดระวังและการควบคุมตนเองชาวเมษอาจมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือตัดสินใจลงทุนอย่างหุนหันพลันแล่นควรยับยั้งชั่งใจและพิจารณาผลกระทบระยะยาวก่อนตัดสินใจเรื่องการเงินที่สำคัญ อย่างไรก็ตามยังมีโอกาสที่ดีในการเพิ่มรายได้เช่นกันความคิดสร้างสรรค์และความกล้าเสี่ยงของคุณอาจนำไปสู่การค้นพบแหล่งรายได้ใหม่ๆหรือโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจควรใช้สัญชาตญาณของคุณประกอบกับการวิเคราะห์อย่างรอบคอบในการตัดสินใจ สำหรับชาวเมษที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความท้าทายและโอกาสคุณอาจพบว่าตัวเองมีพลังงานและแรงจูงใจมากขึ้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ควรใช้โอกาสนี้ในการทุ่มเท ให้กับการศึกษาและการพัฒนาทักษะของคุณ อย่างไรก็ตามความกระตือรือร้นของคุณอาจทำให้คุณรับภาระมากเกินไปหรืออกระโดด จากหัวข้อหนึ่งไปอีกหัวข้อหนึ่งโดยไม่ได้เรียนรู้อย่างลึกซึ้งควรฝึกฝนความอดทนและความมุ่งมั่นในการศึกษาอย่างต่อเนื่องการวางแผนการเรียนและการจัดลำดับความสำคัญจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการศึกษาได้ดียิ่งขึ้น สำหรับชาวเมษที่ประกอบธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายความคิดสร้างสรรค์และความกล้าเสี่ยงของคุณอาจนำไปสู่การค้นพบตลาดใหม่ หรือวิธีการขายที่นวัตกรรมยอดขายอาจเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงต้นเดือน อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความมั่นใจของคุณกลายเป็นความประมาทการวิเคราะห์ตลาดอย่างรอบคอบ และการรับฟังความต้องการของลูกค้าจะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษายอดขายให้คงที่ตลอดทั้งเดือนการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและการให้บริการหลังการขายที่ดีจะช่วยสร้างความภักดีต่อแบรนด์ของคุณ ในเดือนนี้การเดินทางของชาวเมษจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและโอกาสใหม่ๆคุณอาจรู้สึกอยากออกเดินทางผจญภัย หรือสำรวจสถานที่ใหม่ๆ การเดินทางเพื่อธุรกิจอาจนำมาซึ่งโอกาสที่น่าสนใจในการขยายเครือข่าย หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการวางแผนการเดินทางความหุนหันพลันแล่นของคุณอาจนำไปสู่การตัดสินใจเดินทางแบบกระทันหัน ซึ่งอาจสร้างปัญหาในภายหลังควรตรวจสอบรายละเอียดการเดินทางอย่างรอบคอบ และเตรียมแผนสำรองไว้เสมอ การเดินทางในเดือนนี้อาจนำมาซึ่งประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตหรือมุมมองใหม่ๆ ที่มีค่าดังนั้นควรเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและพร้อมที่จะเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยพลังงานและโอกาสสำหรับชาวราศีเมษความกล้าหาญความคิดสร้างสรรค์และความกระตือรือร้นของคุณจะเป็นจุดแข็งที่สำคัญในการเผชิญกับความท้าทายและคว้าโอกาสที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นในด้านการงานการเงินการเรียนหรือการเดินทาง อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลระหว่างความกล้าเสี่ยง และความระมัดระวังการใช้พลังงานของคุณอย่างชาญฉลาดและการคิดไตร่ตรองก่อนตัดสินใจจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้มากขึ้น ในด้านความสัมพันธ์เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือกระชับความสัมพันธ์ ที่มีอยู่ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นความมีชีวิตชีวาและความกระตือรือร้นของคุณจะดึงดูดผู้คนเข้ามาหาแต่ควรระวังไม่ให้ความใจร้อนของคุณสร้างความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น จงจำไว้ว่าแม้ว่าดวงดาวจะให้แนวทางแต่คุณเป็นผู้ควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองเสมอใช้จุดแข็งของคุณเรียนรู้จากประสบการณ์และเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาเดือนนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่น่าตื่นเต้นและประสบความสำเร็จ เดือนนี้ชาวราศีเมษจะพบกับพลังงานที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้น และความมุ่งมั่นดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เสริมพลังให้คุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายในความสัมพันธ์และแสวงหาสิ่งใหม่ๆในชีวิตรัก สำหรับชาวเมษที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูและเติมเต็มพลังให้กับความสัมพันธ์คุณจะรู้สึกอยากทำ กิจกรรมใหม่ๆร่วมกับคู่ของคุณซึ่งจะช่วยสร้างความตื่นเต้นและความสดใหม่ ให้กับความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามพลังที่เพิ่มขึ้นอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือใจร้อนได้ง่ายควรระมัดระวังไม่ให้เกิดการโต้เถียงหรือการกระทำที่อาจสร้างความขัดแย้งใช้พลังนี้ในการแก้ไขปัญหาที่ค้างค้างและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในความสัมพันธ์แทน ในช่วงกลางเดือนดาวศุกร์จะส่งผลให้บรรยากาศในความสัมพันธ์ของคุณอบอุ่น และโรแมนติกมากขึ้นเป็นโอกาสดีในการแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันอาจวางแผนทำกิจกรรมพิเศษร่วมกันเช่นการเดินทางท่องเที่ยวหรือการจัดปาร์ตี้เล็กๆที่บ้าน สำหรับชาวเมษที่ยังโสดเดือนนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆพลังความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นจะทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้ง่ายคุณอาจได้พบเจอคนที่น่าสนใจผ่านกิจกรรมทางสังคม หรือการทำงานสำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำความเข้าใจกันให้ลึกซึ้งขึ้นการแบ่งปันความฝันและเป้าหมายในชีวิตจะช่วยให้คุณเห็นว่าคุณและอีกฝ่ายเข้ากันได้ดีแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการรักษาสมดุลระหว่างความกระตือรือร้น และความอดทน จะเป็นสิ่งสำคัญแม้ว่า คุณจะรู้สึกอยากเร่งให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ต้องการแต่การให้เวลากับความสัมพันธ์ ก็เป็นสิ่งจำเป็น นอกจากนี้การดูแลสุขภาพกายและใจก็เป็นสิ่งสำคัญการออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมที่ช่วยระบายพลังงาน จะช่วยให้คุณรู้สึกสมดุล และพร้อมรับมือกับความท้าทายในความสัมพันธ์ สุดท้ายนี้ขอให้จำไว้ว่าดวงดาวเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นความสำเร็จในความรักขึ้นอยู่กับการกระทำและทัศนคติของคุณเป็นสำคัญ ใช้พลังและความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นในเดือนนี้ ให้เป็นประโยชน์แสดงออกถึงความรู้สึกของคุณอย่างจริงใจ และเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณจะพบว่าความกล้าและความจริงใจ จะนำพาคุณไปสู่ความสุขในความรักที่คุณปรารถนา ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ